สวัสดีครับผม มาพอกับจานต่อยสบายใจไทยบ้านเนาะ อันสิผ้ามาเบิ่งอันนี้พี่น้องบักยาง เห็นบ่เนี่ยบักยาง
เห็น
โอเคโอเค
โอ้โอ้
อันนี้เป็นบักยางสร้างเด้อพี่น้อง อ่า บักยางพันธุ์เนี่ยจะใหญ่ลูกใหญ่มากพี่น้อง เนี่ย ทอกกำปั้นเท่าเนาะทอกกำปั้นเท่า ถ้าสุกแล้วจะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง สุกแล้วอันนี้สุกแล้ว จะเป็นลักษณะนี้ นี่พี่น้องดกโยพี่น้องดกอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะนี่หลายหลาย หลายหน่วยเลยนี่หลายหน่วย นะครับผม เอ่อมันจะมีอีกพันหนึ่งนะที่มันถ้ามันเป็นทีทางโน่นพี่น้องเป็นทีโน่นที่ยังอ่าเขาจะเอิ้นยางไข่เนาะนั่นเนาะ ยางไข่ลูกจะเล็กๆนะ ลูกจะทอจะใหญ่ทอบักนาวพี่น้องใหญ่กว่าบักนาวจักนิดหน่อย นะครับผม นี่ สุกแล้วเป็นลักษณะนี้เนี่ยยก เมื่อกี้ไปเด็ดมาข้างใน มันมืดๆหน่อยก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าไรเนาะ นี่ครับผม ผลไม้ป่า ลักษณะโดดเด่นของเขาก็คือว่า ยางครับผม ยาง อืม สมซื่อพี่น้องสมซื่อบักยางเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเด็ดใหม่ๆจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม เป็นเป็นพืชตระกูลเถานะพี่น้องเป็นเถาเป็นเครือเนาะเพิ่นถ้าบ้านเฮาเอิ้นเครือ เป็นเครือแล้วก็สอบเรื่อยขึ้นต้นไม้นะครับผมแต่ลักษณะเดียวกับกับ บักพิพวนคล้ายๆกันนะครับแต่พิพวนจะบ่มียางพี่น้อง พิพวนจะบ่มียาง ใบแมนทั้งนั้นเลยนี่นี่ใบเขาเป็นจังซี่ นี่ใบเขาก็ค่อนข้างหายากแหละพี่น้องค่อนข้างหายากเพราะว่า พี่น้องเพิ่นก็ ป่า เพิ่นจะตัดป่าออกไปเฮ็ดการเกษตรเบิดเนาะ ก็จะเหลืออยู่บ่กี่แปลงเนาะที่ว่ามีมีป่าแล้วก็มีบักยางอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกินอันนี้เบิ่ง ปึ๊บ เอาลูกนี้
กินได้ไหม
กินเลย รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆนะพี่น้อง เปรี้ยวๆหวานๆ อืมลูกนี้หวาน
กินตรงไหนอ่ะ
แล้วก่อนคายเม็ดแล้ว แล้วต้องคายเม็ดมันพี่น้อง พอเม็ดเขาใหญ่ โอ้โห อืม อืม หวานมาก แต่ไม่เปรี้ยวพี่น้องเขาจะหวานประมาณขอบๆเนี่ย พอ เฮายำไปโดนครับบริเวณข้างในมันมันก็จะออกเปรี้ยวมาก อืม ว้าย แซ่บแซ่บแซ่บ เออ เดี๋ยวจะเอากลับบ้านไป เฮ็ดน้ำปลาหวานพี่น้อง เฮ็ดน้ำปลาหวานแล้วก็ตักตักใส่ข้นๆ กินโหลดพี่น้องอันนั้นแซ่บแซ่บ ย่างเบิ้งนิดหน่อย มื้อนี้ พามาชมบักยางพี่น้องพาเบิงเครือเบิงหน่วยบักยางเนาะ แล้วก็ซิมให้พ่อแม่พี่น้องเบิงนะครับผมพี่น้องที่เขามารับชมสบายใจไทบ้าน ก็อย่าลืมนะครับผมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะ จารย์ต้อยมีคลิปยังดีๆกะสิลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิงนะครับผมสำหรับมื้อนี้ กะสิลาพี่น้องไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดน้ำปลาหวานก่อน